ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมูลพ่ออีกแล้วนะครับผมโอเควันนี้เรากลับมาเบิ่งวิธีการนะครับการ ทำ เฮ็ดฝ้าหลุมนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยครับบ่เป็นหยังโอเคเรามาเริ่มเบิ่งกันเลย นะครับผม หลุมตัวนี้จะอย่างที่เห็น เป็นหลุมซ่อนไฟนะครับสเต็ปนี้ นะโอเคเรามาเริ่มกันเลย ในการนะครับการหอยโครงนะครับผม เบิ่งการหอยโครง เม่นไปตามแผ่นนะครับผม มันแบบไปเบิ่งที่นะ ก็จะอธิบายบ้างเลย นะครับผมแล้วก็ล็อกนี่สิ ลงมานี่ตัวนี้ออกมานี่40ออกมานี่40เพื่อ ซ่อนไฟขึ้นมานี่อีกนะครับผมตัวนี้40ตัวนี้ก็40นะครับผม ที่สำคัญเลยคือฉากนะครับฉากที่เขาหอยนี่มันตรงๆกับเมนตัวนี้นำนะครับเห็นไหม ลักษณะนี้ อันนี้จะเป็นวิธีการขึ้นโค้งนะครับผม นี่เลย ที่สำคัญก็คือตรงนี้แหละคือให้มันตรงกันนะครับผม หลักการของผมเฮ็ดไอเป็น20เส้นนะครับเนี่ยแค่กันนี่เลย ว่า20เซนนะครับ พอแผ่นมันขยับมากๆก็จะเป็น20ด้วยกันนะครับผม เป็นสเต็ปละ10เซนนะครับ ตรงนี้
ม้วน50ตารางเมตร
สำคัญคือตรงนี้เลยมันได้สิ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งการยิงแผ่นกันเลย เดี๋ยวผมจะ ไปเบิ่งตอนยิง ขั้นตอนต่อไปเลย แล้วผมก็ทำการ ยิงแล้วนะครับ โอเคเข้าขึ้นไปเบิ่งเลย นี่นะครับลักษณะการแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้เลย นะครับโอเคเข้าขึ้นไปเบิ่งเลย อาจจะบ่ละเอียดปานใดโอเคนี่ นะครับผม ข้างในจะเป็นฉากนะครับนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวผมยิงฉากแปะไว้แล้วก็ตรงมุมนี่ก็ ลักษณะนี้ เห็นบ่ เนี่ย นี่เลย โอเคขั้นแรกนะครับเข้าจากเข้ายิงตัวแผ่นตัวนี้ก่อนนะครับผม ยิงตัวนี้ก่อน แล้วก็โค้งตัวนี้มาฮอดเนี่ย40เส้นนะครับผมเฮ็ดไว้แผ่นตัวนี้ตัดมาตัดเครื่องมาเลยนะครับยิงตัวนี้แล้วปึ๊บเข้ากับมาหาแนวยิงตัวนี้ยิงตัวนี้ก่อนนะครับ ยิงฉากตัวเทิงนี่ ฉากตัวเทิงยิงออกมา43นะครับผมวัดจากผนังออกมา43เซน แล้วก็ตรงนี้ ยิงแปะทั้งใต้นะครับนี่มันจะเป็นลักษณะ นี่ยิงตัวใต้เอ้ยแมนตรงนี้ตรงนี้สนอ ตรงนี้ เนี่ยจะดิ่งนะครับดิ่งจากตัวเทิงนี่ลงมานี่ นะครับผมให้มันได้ฉากดิ่งลงมา แล้วก็ดีดเต้าแล้วก็ยิงแปะทั้งใต้ครับยิงฉากแปะทั้งใต้นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับผมเข้าเอาฉากมานี่ สมมติเขาดีดเต้าไปแล้วเด้อ เขาดีดเต้าแบบที่ตั้งห้องเอ้ยนี่แหละเขาก็ยิงแป๊บ แล้วก็ตัดตัวนี้ไปนี่ตรงนี้ของผมจงไว้เป็น20เซนนะครับ จากใต้แผ่นฮอดใต้แผ่นนี่20เซนแต่เฮาก็ตัดตรงเนี้ย19เซนนะครับมาแปะใส่แบบนี้ แปะใส่ทางนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับยิ่งตัวนี้ก่อนนะครับผม ยิ่งตัวนี้ก่อนนั่นนี่ตัวไหนนี่ แต่ว่ามันฉาบได้อยู่ตอนนี้เพราะว่ามันห่างอยู่ผมจงไป10เซนนะครับตรงนี้ถึงนี้10ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็10เหมือนกันนะครับแต่แผ่นตรงเนี้ย9เส้นบวกตัวนี้เป็น10โอเคนี่ลักษณะนี้เลย น่าจะเข้าใจอยู่แล้วผมมานี่เบิ้งหาจังกับเบิ้งซ้ำนะครับ ยิ่งแล้วปุ๊บ เท่ากับวัดจากตัวนี้ป่ะนี่ เขายิ่งตัวนี้แล้วมันบ่ เท่ากับวัดออกมานะครับผม วัดออกมาผมได้วัดอยู่ได้ที่13เส้นนะครับ เพราะผมเผื่อหักไว้สินี่เห็นบ่นี่ แบบสิผมจะเฮ็ดแบบสิเพราะว่ามันจะตรง เพราะว่าเขายิ่งฉากอะไปตามเส้นเป้านะครับแล้วเขาก็เอานี้มาแปะ แล้วเขาก็จงไว้แต่กรีด แผ่นหักออกนะครับ เพราะว่ามันจะสิตรงแบบสิเลยเบิ่ง ให้พี่น้องเล็งเบิ่งตรงนี้เห็นบ่ตรงดีบ่ นะครับผมมันจะตรงเป๊ะเลยนะครับเพจสูตรเนี่ย สูตรหักนะครับ แล้วก็ยิ่งฉากใส่ข้างในนี่ แล้วก็ตัดตัวนี้มาใส่แปะเก่าเส้นปุ๊บยิ่งล็อกไว้ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันล่มแบบสั้นนะครับนะมันจะล่มแบบสั้นเท่ากับมาล็อกตรงหัวมันด้วยตรงนี้นะครับ ล็อกเข้าไปแล้วก็ยิ่งตรงนี้ เห็นไหมสมมติเด้อผมจะกรีดให้มัน ผมจะกรีดตรงนี้ฮักให้มันนะ เพราะมันเทียงแล้วผมจะไปเขาแล้วนิ้วเขาแล้ว ปึ๊บนี่ครับกรีดไม่ใช่เลย กรีดพิ้งมากสิเลยนะครับ แต่ว่ากรีดยาวไปแล้วแต่ว่าผมกรีดแค่ให้เบิ่งซื่อๆแล้วก็ฮักนี่เห็นว่า มันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะง่ายมาก หลุมแบบสมมติบ่ซ่อนไฟมันทึบขึ้นไปสิผมก็จะเฮ็ดให้มันหักในส่ำนี้แหละ ตรงนี้มันจะบ่เหลือแค่มันจะเหลืออยู่ประมาณจัก57 58นะตรงนี้ โอเคลักษณะ ส่วนวิธีการฉาบก็ข้างในนี่ก็ฉาบได้อยู่นะ เอาเกียงก็ไปฉาบได้อยู่ นี่ละ วิธีการเฮ็ดฝ้าหลุม โอเค ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่แล้วตัวนี้จะเป็นตัว L นะครับพอเฮ็ดไปยังบ่ทันแล้วดอกนี่ ผมให้พี่น้องเบิ่ง โอเค เดี๋ยวถ้าตอนสาบ เดี๋ยวถามว่าเบิ่งตอนสาบก็รอถ่ายคลิปนะครับถ้าผมมีเวลาเฮ็ด โอเคคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทำคลิป ดีๆต่อไปอีกนะครับผมอาจจะมีเทคนิค การทำคลิปอีกนะครับผมโอเค ถ้าไปเบิ่งตอนสาบกันเลยถ้าผมบ่ลืมนะครับ